คุยคดีตีข่าว
กลับมาช่วงนี้นะครับคำถามกฎหมายฝากไว้เยอะเลยครับกับอาจารย์ประมาณสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเป้พานุพงศ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงคุยคดี ตีข่าวฟู่
ครับอาจารย์ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมสามารถฝากข้อความเสียงมาได้นะครับที่ดอกจันสามสามหกศูนย์ห้าหกครับ
อ่าถ้าเป็นข้อความ เอส เอ็ม เอส ก็ สี่หนึ่งห้า ห้าห้าห้าหก ครับ
ครับแล้วก็ถ้าเป็น เอ็ม ดี เบ นะครับก็ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ สอง แปด แปด แปดอืมหรือว่าศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ห้านะครับ
ครับ
หรือศูนย์ สองก็ได้นะศูนย์สอง
ได้ฮะ
หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้า เก้า เก้านะครับ เอ็ม ดี เบ เนี่ยก็สำหรับคนที่ต้องการดูแลสมอง
อืม
สมองดูแลนะครับเพราะว่าอายุมันมากขึ้น ความเสื่อมมันก็เยือนพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าทุกอย่างเมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับ
ครับ
ทุกอย่างก็หมุนไปสู่ความเสื่อม
งั้นก็ให้มันเสื่อมไปดีไหมอาจารย์
มันเสื่อมมันก็ต้องดับ
อืม
เพราะเสื่อมเสร็จมันแย่ไปหมดเลยสมองเนี่ยเวลามันเสื่อมปั๊บมันแย่การเคลื่อนไหวช้าการพูดช้าหลงหลงลืมลืมจำนู่นจำนี่ไม่ได้ เมื่อวานทานข้าวอะไรลืมแล้ว
อาจารย์คำถามกฎหมายฝากไว้เยอะเลยฮะเริ่มต้นที่เสียงกันก่อนนะครับ
ครับ เอาว่ามาเลยครับ
ครับ
สามีเก่าแฟนผมมีบุตรด้วยกัน แต่สามีไม่ส่งเสียเป็นระยะเวลานานมากแล้วครับ ตอนนี้ผมกับแฟนเนี่ยได้จดทะเบียนสมรสกันแล้ว แล้วไม่อยากให้ลูกของแฟนมีปมด้อยครับเลยอยากถามอาจารย์ว่าจะมีวิธีเปลี่ยนชื่อบิดาในใบเกิดไหมครับ ขอบคุณครับอาจารย์
แม่มีชื่อบิดาก็ มันใบเกิดอะ
มันก็ต้องพ่อตัวจริง
ใครเป็นพ่อก็เป็นพ่อใครเป็นแม่ก็เป็นแม่ไปแก้ไขในใบเกิดคงไม่ได้บ้าง
อืมไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้
แล้วใบเกิดมันสำคัญยังไงทำไมต้องเปลี่ยนชื่อจาก จากพ่อคนเก่ามาเป็นพ่อคนปัจจุบัน
ก็ไม่อยากให้ลูกรู้ว่ามีพ่อคนเก่า
เพราะพ่อคนเก่าไม่
อยากให้รู้ว่าเขาเป็นพ่อคนเดียว
อืม
ไม่อยากให้ลูกมีปมด้อย เพราะว่าลูกมีปมด้อยเสร็จก็รู้สึกว่าเราเป็นพ่อเลี้ยง
อ่าอ่า
เนี่ยวันวันวันดีคืนดีพ่อเกิดนึกว่าเราเป็นพ่อเรายุ่งอีก นะให้เป็นพ่อแท้ๆมันก็ดูดีกว่า
อืม
ก็เลยอยากเปลี่ยนใบเกิดลูก
ครับ
ผมก็เอางี้เลย แล้วก็ทำใบเกิดทำใบเกิดทำเล่นๆขึ้นเป็นใบเกิด
อืม
เขียนใบเกิดเองใบเกิด
ใบเกิด
<laughs> ใบเกิด แล้วก็เขียนชื่อพ่อชื่อแม่เรียบร้อยแปะไว้ที่ผนัง
ให้ลูกรู้
ไอ้แล้ว แต่ว่าแต่อีตอนนี้ดิ อีตอนไปทำ
ไม่ได้สิ
อีตอนอยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยต้องมีชื่อพ่อที่แท้จริงต้องอะไรยังไงก็ต้องรู้แหละครับ
ติด เออ
ยังไงก็ต้องรู้ก็ คิดว่าเอายังไงดีอะ
ก็เลี้ยงดูให้เขาให้
ก็เลี้ยงดูให้เขาอบอุ่นแล้วกันล่ะครับจะคือในใบเกิดจะเป็นพ่อแค่จะเป็นชื่อพ่อก็ไม่สำคัญสำคัญด้วย
เออ
อยู่ด้วยความอบอุ่น
อืมนะฮะ
เรารักเขาให้เหมือนลูกของเราที่แท้จริงก็โอเคแล้วล่ะ
ครับใบเกิดเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับอ่ะ
นะ อ่าครับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
ครับเสียงต่อไปครับ
คือที่บ้านรับโอนเงินทำธุรกรรมผ่านบัญชีตัวเองค่ะ ถ้าลูกค้าโอนไปในทางที่ไม่ดีหรือว่าผิดกฎหมายอย่างซื้อขายยาเสพติดค่ะ เราที่เป็นเจ้าของบัญชีเนี่ยจะมีความผิดมากไหมคะ
มันจะเหลือไหม <laughs> รับเงินธุรกรรมทางการบัญชี ธุรกิจนี่เป็นธุรกิจธนาคาร
อืม
เป็นธุรกิจสถาบันการเงิน แม้เราจะมาทำธุรกิจแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าเราไม่มีใบอนุญาต แต่ถ้าแบบเพื่อนฝูงมาฝากโอนเงินอะไรต่างหรือว่าโอนเงินเพื่อชำระค่าของอะไรต่างทำกันแบบไม่ไปเป็นธุรกิจไม่เป็นไรแต่ถ้าทำเป็นธุรกิจมันเป็นธุรกิจของการเงินธุรกิจของธนาคารธุรกิจสถาบันการเงิน
ครับ
ธุรกิจนี้เขาก็ห้ามทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครมาให้เราโอนโอนให้โอนแทนโอนอะไรต่างแล้วกลายเป็นเกี่ยวข้องกระบวนการยาเสพติดสงสัยติดร่างแหไปด้วย
อืม
ก็ต้องไปพิสูจน์ในศาลให้ดีแล้วกันว่าเราไม่เกี่ยวถ้าพิสูจน์ไม่ได้โดนไปด้วย
ครับ
เพราะเป็นคนจ่ายค่าค่ายาบ้าด้วยซื้อยาบ้าซื้อยาบ้าสิบล้าน เราเอาเงินสิบล้านให้เราโอนไปแล้วไปคนจ่ายเงินแค่ยาบ้ามันจะเหลือไหม
เออ
เหลือไหม
ไม่เหลือนะฮะเผลอๆโดนยึดทรัพย์ด้วยเนี่ย
เป้ โดนดิพอโดนกระบวนการยาเสพติดจะโดนเนี่ยกฎหมายฟอกเงินเลย
เออ
ยึดอายัดทรัพย์หมดเลยทีนี้
โอ้ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไม่คุ้มครับ
นะ อืม
เพราะนั้นถ้าธุรกิจการเงินก็มันเป็นเรื่องธนาคาร หาทำธุรกิจอื่นดีกว่าครับ
ครับ
นะ
อ่ะ
เพื่อป้องกันความเสี่ยง
ครับอ่ะมาที่ข้อความ เอส เอ็ม เอส บ้างครับอาจารย์ครับมีลูกหนี้ทำสัญญาแบบปากเปล่ามีสองคนยืมคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็บอกว่าจะจ่ายให้ทีละร้อยสองร้อยบาทจะถามว่าจะเอาผิดเขาได้ไหมฮะเพราะว่าเขาบอกจะใช้คืนมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว
อืมก็ยืมหมื่นห้าพันบาท ตามหลักกฎหมายก่อน
ครับปากเปล่า
เกินกู้กู้ยืมเงินเกินกว่า สองพัน บาทไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญตระฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้เขายืมไปหมื่นห้าพันบาทนี่ก็ฟ้องร้องเรื่องกู้ยืมเงินไม่ได้
อ้าว
ถ้าฟ้องร้องเรื่องกู้ยืมเงินได้ก็เอานี้ผมว่า พยายามติดตามทวงถามแล้วกัน
ครับ
หรือหาหาเรื่องฟ้องแบบอื่นเช่นฟ้องเรียกเงินคืน
ได้ ไม่มีสัญญาเนี่ยนะ
ไม่ได้ฟ้องกู้เงินฟ้องเรียกเงินคืนไม่ได้ฟ้องว่าเป็นสัญญากู้ยืมเงิน
อืม
ฟ้องเรียกเงินคืนก็เงินฉันอยู่กับแกฉันฟ้องเรียกเงินฉันคืนมา
อ๋ออย่างนี้ได้
เอาก็ไม่ได้เรียกกู้ยืมเลยก็กฎหมายบอกกู้ยืมห้ามฟ้อง
เออ
ใช่ไหมล่ะก็เงินเราอยู่ที่เขาอ่ะก็ไปฟ้องเอาขอเอาเงินคืนติดตามเอาเงินคืน
ครับ
ใช่ไหมก็ยังพอได้อยู่
แล้วมันมีหลักของหลักฐานอะไรเด้ออาจารย์ก็ปากเปล่าเลย
ก็นำสืบให้ได้ นำสืบไม่ได้แล้วกันว่าเอาเงินหมื่นห้าให้เขาไปจริงอะไรต่างเขานำสืบไม่ได้ศาลก็ต้องยกฟ้องอยู่ดีแหละอืมอืมอ่ะ
ครับ อืมนะ เวลาหมดครับอาจารย์ครับ
อ้าว
ประมาณว่าหน่อยฮะอาจารย์
เอาท่านผู้ชมนะครับที่ ชอบเล่น Facebook นะครับ เข้าไปในแฟนเพจประมาณว่าเลยนะครับ เข้าไปใน Facebook search หาคำว่าประมาณภาษาไทยนะครับ แล้ววรรคคำว่าว่า พอเจอปุ๊บเจอการ์ตูนใส่แว่น ผูกในไคหน้าเหมือนเป้เนี่ยนะครับ ไปกดไลค์กดไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยนี่นะครับ
อืม
แล้วก็จะพบข้อกฎหมายเรื่องราวต่างๆ ตามสถานการณ์
ครับ
ตามกระแสเลย
ไปฝากคำถามเอาไว้ก็ได้เพราะอาจารย์
ฝากคำถามไว้ได้ใน inbox ก็ได้เลยครับ
จะไลฟ์ด้วย
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พักก่อนครับ
ได้คุยข่าวสิบโมง